เอาล่ะ เอาล่ะนะ ก็ เรามาอยู่ใน Roblox เหมือนเดิมอะ <laughs> นั่นก็จะเป็น Roblox นะ แบบนี้ก็อยากเล่นมากเลย นั่นมีชื่อว่า Cook Burgers จะเป็นยังไง แล้วห้องครัวจะเล่นขนาดไหน ไปชมกันเลย โอ้ ตัวเบอร์เกอร์นี้สิ เพื่อน นายอันนี้นายเป็นคนทำเหรอ เดี๋ยวไม่พอใจล่ะ ไม่ ไม่อย่าทำแบบนั้น โอ้ นาย ไม่มีทางทำแบบนั้นได้หรอกนะ ถ้าจะเอาเศษผักชีให้ลูกค้ากิน มันก็เหลือพอสำหรับการกินน่ะนะ นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ ห้องครัวเละมากเลย โอ้ นี่ ผักชีครับ น้านายเอาไปทำอะไรอ่ะนายออกเกมแล้วเหรอ โอ้ คุณฟรายมานี่หน่อย มา ขอหน่อย เป็นฟราย เป็นไฟไหม้หมดแล้ว นี่เป็นไฟหรือว่าอะไรเนี่ย หนู ทอด หนูทอด ดูสิมันยังดุกดิกได้ไหมเอ๊ะมันยังดุกดิกได้ มันยังดุกดิกได้ถ้าตัวมันมาถ้าตัวมันมา ถ้าตัวมันมา นี่แหละที่เขาเรียกว่าของดีมีพลัง ด้วยการศึกษา ให้เอากล่องไปทิ้งดีกว่า จะได้เงินมาก เยี่ยมเลย ไม่รู้เงินพวกนี้เอาไว้ทำอะไรเป็นค่าตอบแทนเงินเดือนหรือเปล่า นายทำอะไรนี่ เขาจะเอาไปทิ้งไปใช่หรอ เนี่ย นี่อันนี้ พวกเขาจะต้องปรับเพิ่มแน่ เพื่อการทำลายสิ่งของธรรมชาติ เพื่อน อันนี้ช่วยตอนไฟดับได้นะ ฉันจะเอาไปวางตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะ มันช่วยได้ โอ้โห ฉันจะเสิร์ฟนายเป็นหนูทอดสูตรพิเศษในวันนี้ ฉันจะเอานายเป็นหนูทอดสูตรพิเศษนะ <laughs> เจ้าหนูว่า ดูซิว่านายจะสุกหรือเปล่า ถ้านายถูก ทอด เหลืองแล้ว ที่เหลือก็เอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้ากิน พริกก่อน พริก มันโคตรพีคเลยเพื่อน อ่ะ เดี๋ยว ทอดสูตรพิเศษ ทอดสูตรพิเศษของเรา อ่ะ เป็นอะไรนั่นไอ้หนูว่า จงตายซะ เยี่ยมเลยนายเอาไปสืบก็ได้นะ โอ้ ได้ข่าวว่าร้านนี้สกปรกไม่ใช่เหรอ ฉันหนีดีกว่า เดี๋ยวพวกเรามีการแสดงโชว์พิเศษนะครับ นี่ก็คือการแสดงโชว์พิเศษ จบแล้วเหรอ ใช่จบแล้ว เยี่ยมเลย จานนายไม่มีค่าอะไรแล้ว เฮ้ยเพื่อน มันน่าจะช่วยได้นะ มันอาจจะทำให้อาหารอร่อยขึ้น มาแล้ว ถ้าสักวันฉันจะตักเอานายมันทำเป็น ถ้าคุณไม่พอใจผมจะหักคะแนน ให้เงินไหม คุณไม่ให้เงินนี่ ถ้าคุณไม่ให้เงิน ผมจะฆ่าคุณเดี๋ยวนี้ ด้วยการเอาคุณไปทิ้งขยะ ด้วยความสกปรกน่ารังเกียจของคุณ ที่เป็นหญิงผิวดำ เนี่ยโคตรเหยียดผิวเลย รายการนี้คงจะ ทางนี้คงจะไม่ติดเหลืองหรอกนะ การเหยียดผิวเนี่ย <laughs> คุณผู้หญิง <laughs> ยังดูอย่างดี <laughs> มันโดนเสี้ยนเท้าของผมแล้วล่ะ นี่ของผมนะ คุณผู้หญิง อ้าวเฟรนช์ฟราย เพื่อนเร็วเพื่อนเร็ว เอาสเต็กไปแช่น้ำก่อน แค่นี้แหละ แล้วเอาสเต็กไปทอด เดี๋ยวทำได้ด้วยเหรอ ใช่มันทำได้ นี่ ฉันจะเอาเป็นเนื้อทอดสเต็กอะแล้วกันนะ กินกับเฟรนช์ฟรายแสนอร่อย นี่ ไม่น่าเลย เจ้าเนื้อทอดน้อง นั้นเนื้อทอด <laughs> นั้นเนื้อทอดย่าง โอ้โห ยี่ยี่ยี่ ถ้าต้องการเฟรนช์ฟรายก็ผม มีของแถม คนนี้เหรอที่ต้องการเฟรนช์ฟราย ผมเอาเนื้อทอดมาให้นะครับ เป็นลูกชิ้นสูตรพิเศษพวกเรา มันคือเอียงวะ หลังจากเป็นพี่เราทำสมาธิไปหลายนาที เพื่อไม่ให้เราโกรธเกรี้ยวมากเกินไป เอาล่ะได้เวลาทำอาหารแล้ว ถึงแม้ฝีมือฉันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ได้เลย อาหารรสชาติต้องอร่อย <laughs> ตายแน่ ฉันจะเอาหนูไปสิ่งสกปรกและโสโครก นี่ <laughs> เอาผักชี ผักชี ผักชีไปเสิร์ฟให้ลูกค้า ผักชี ไปคิดไปเก็บเงิน ข้างถนนมาก่อน เก็บเงินข้างถนนมาก่อน เนี่ยมันต้องเป็น20เยี่ยมเลย เอาตังค์ไปเสิร์ฟให้ลูกค้าดีกว่า เยี่ยมเลยนี่ก็คือตังค์สุดพิเศษของพวกเรา เพราะเรานั้นจะเอาไปทอดอะไรล่ะ <laughs> ตังทอด โอ้ ตังทอด ตังทอด โอ้10 บาทเหลือ10 บาทดู ในลูกค้ากินตังทอดดู เพื่อนต้อง ตกใจว่า มันทอดได้ด้วยเหรอ เพื่อนดูนี่ก่อน นี่คือสิ่งที่สามารถเรียกลูกค้าได้ เงินยังไงล่ะเงินชิ้นนี้มันสามารถ เรียกลูกค้าได้ เพื่อนเรากำลังสั่งอะไรอยู่ล่ะ เบอร์เกอร์นี่เหรอ ใช่โอ้ เยี่ยมเลยเอาไปส่งดีกว่า โอ้ นายทำเก่งกว่าฉันอีกนะเนี่ย จากที่ฉันทำเละมาก ขอบคุณ ขอบคุณ แมวบ้า ไปเก็บหนูข้างถนนมาดีกว่าไม่เอาแล้ว กินเบอร์เกอร์คุณต้องการเหรอ ผมจะดูให้ว่าคุณเป็นไงบ้างปฏิกิริยาคุณ ดีเลย เพราะฉะนั้นผมจะเอาคุณไปเก็บ นี่หนึ่งที่ไม่ควรจะเอาไปเก็บแล้ว นี่มาเนี่ย ไอคนโง่เอ้ย นายเป็นอะไรอ่ะนายเป็นลมเหรอ ต้องทิ้งนายก่อนแล้ว แต่มีอีกวิธีหนึ่งที่ ไม่เป็นไรนายกู คนนี้เหรอ แมวนายกูแมว แมวติดประตู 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 ใจอีกสักหน่อยนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเอาไปเสิร์ฟลูกค้าแล้วเนี่ย อ่ะ ทั้งหมดนี้มีแต่ผักครับ ว่าจะเอาผักนี้ไปให้คุณ <laughs> ผักทั้งหมด ผักทั้งหมด โอ้โหเอาไปทิ้งนี่น่าสมเพชมาก ให้เอาเศษผักชีให้เขากิน นั่นเลยจะได้ก็จะเป็นลมช็อกตายไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาชีสตัดหน้าเอาชีสตัดหน้ากูไป เดี๋ยวฉันจะทำสิ่งที่โสโครกมากมาก <laughs> ใช่แล้วหนูแช่แข็งยังไงล่ะ คงไม่มีเวลาดูหนูแช่แข็งแล้วล่ะ โอ้โหเศษผักชี ผักชีมาทำอะไรตรงนี้ ผักชีแช่แข็ง เอามาผักชีแช่แข็ง เอามาละลายก่อน โอ้เที่ยงแล้ว ผักชี ผักชี เบอร์เกอร์ผักชี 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 โอ้ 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 ได้14 บาทดูโอ้ ก็โหดร้ายเกิน ไอ้แมว นี่ เดี๋ยวมันเปลี่ยนเพลงได้ด้วยเหรอ วันนี้เจ้าหนู มันเป็นอะไรวะนี่ เพื่อน ลองนี้ไหมเพื่อนก็ชีสเต็มเต็มคำ เพื่อนบอกว่าต้องเอาชีสกดเลยเหรอ โอ้ชีสเต็มคำ ชีสเต็มคำ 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 โคตรซาดิสเลย ในห้องมี3คน เอาเบอร์เกอร์ทอดไป นี่ทุกอย่างทอดหมดเอามาดิ นี่ทุกอย่างทอดหมด ย่างสิย่าง นี่ ก็เราต้องให้มันเป็นสีนี้ก่อนจนมันถึงจะละลายเร็วนะ นี่ เอาประมาณนี้เลย นี่แล้วก็เอาจานมาแล้วหลังจากนั้นก็ใส่ ชีสย่างชีสย่างไปแล้ว นี่ ตุ่ม โอ้โหมาแบบนี้เลยเหรอ ก็ไปเลนเกิน แบบนี้คงนักล่าศูนย์คงจะชอบนะการเปิดร้านเบอร์เกอร์ของนักล่าศูนย์ ได้ละ ป่วยแล้ว นี่ มานี่ มานี่คุณลูกค้าเอา ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ ยอดคือของคุณ ยำยำยำ ยำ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  รสชาติไม่เห็นได้เรื่องเลย โอ้โห นี่คุณเป็นอะไรครับ คุณทอมมี่ จะรู้ ว่า ถ้าจะเอาแกไปทอดแล้วหลังจากนั้นก็ <laughs> ทอดดูทอด ดูทอดโอ้ย บาปกรรมนะครับทำไม่ได้นะครับทำดูทอดเนี่ย บาปกรรมนะครับ ทำดูทอดเป็นเนี่ยบาปกรรมนะ จำไว้ด้วย ดูทอด ดูทอดแต่ว่านี่ เจ้าหนูอ้าว ดูทอด โอ้ โห เจ้าหนู ปวดเลย โอ้โหกวาดทุกอย่าง โอ้ย โอ้ย มันดีไหม ไปเลยเจ้าหนู แสดงความเป็นไพศาล ในคนดำ จะฆ่าแก บาปกรรมผิดนะครับแบบนี้ผิดกฎหมายด้วย ลองบิ๊กเบอร์เกอร์หน่อยเวลา จูม โอ้โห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  โอ้ โอ้ เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์มีแต่เนื้อ เบอร์เกอร์ที่มีแต่เนื้อและเนื้อสดๆ โอ้ย ไม่ได้ โอ้ คุณลูกค้า คุณลูกค้าทำบาปกรรม ลูกค้าทำบาปกรรม โอ้ย ชีสทอด ชีสทอดเอาไว้ ชีสทอด แล้วมันไม่ละลายด้วย โอ้ เอาชีสมาหน่อย ชีสอยู่ไหน ชีสทอดแน่เนี่ย ชีสทอดสุดพิเศษของฉันเลย นี่เอามานี่ ชีสทอด ชีสทอดเอามานี่เลยครับ ลูกค้า นี่ เก็บเลย จานเก็บเปล่าๆ โอ้ ชีส ย่างคนเป็นๆทำแบบนี้ไม่ได้นะครับบาปกรรมนะครับ ทำแบบนี้ไม่ได้มันทำได้เฉพาะในเกมนะครับ ทำได้เฉพาะในเกมนะครับไก่ย่างสดไม่ไงล่ะ ร้อนละอุเลยเชียว โอ้โหกรอบแน่นอน กรุบกรอบ โอ้โหเคี้ยวอย่างมันน่ะ <laughs> คนที่ผ่านการทอดแล้ว คนที่ผ่านการทอดแล้ว <laughs> คนที่ผ่านการทอดมานานแสนนาน นี่ไง เหยื่อรายต่อไป เหยื่อรายต่อไป เอาล่ะ โอ้คนย่างอยากกรอบกรอบอร่อยแน่นอน รับประกันจากผมได้โอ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 ้ ช่างอร่อยเหลือเกิน เอาไปบูชาให้ปีศาจดีกว่านะ เด็กตายเลย ยังไม่ได้เข้าร้านเลยนะ ไม่เข้าร้านก็ต้องตายเด็กเพื่อน ไม่คิดว่าเอาไปย่างได้นะ ไม่ได้อะมันติดหนึบแล้วเนี่ย มันติดหนึบแล้วเพื่อน มันติดหนึบแล้ว ติดแล้วติดเลยนะ นี่ครับ นี่ มองด้วยความสงสัยว่านั่นคืออะไร คือของกินยังไงล่ะ เพื่อน อีบุย เป็นไฟอยู่บนไหล เป็นไฟอยู่บนไหล เอาละนะ เอาละครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการป่วนร้านเบอร์เอาละแล้วมันก็จบแล้วนะสำหรับการป่วนร้านเบอร์เกอร์นี้ ใช่ป่วนร้านเบอร์เกอร์ พวกเรามาเพื่อป่วนแต่ไม่ใช่เพื่อทำงาน เราไม่ได้เรียกเงินใครเลยดูสิพวกเรามีตังค์แค่15 บาทเห็นไหม อันนี้ก็9 โมงเหมือนจะเป็น9 โมงอะไรก็แล้วแต่ หรือก็ไม่ใช่เชิงก็ไม่แน่ใจนะ ว่าเป็นนาทีอะไรนะไม่รู้ ก็จบไปแล้วนะ โอเคบายครับ จบแล้ว บาย